โอ้ กล้วยตัดทำสาวใหม่นะ มันโดนแดดเผาไม่ไหว เอาไว้มันก็จะไม่งามเนาะ ให้มันสะสมอาหารใหม่ครับ <laughs> ดูดิ ได้ฝน ได้มาสองฝนแล้วเนาะ ฝนตกสองรอบแล้ว ก็จะแตกมานี้ แตกกอใหม่ ได้เหง้าใหม่เนาะ ทำสาวให้มันใหม่ฮะ ถ้าเอาไว้ไม่ตัดมันก็จะออกลูกมาก็ไม่สมบูรณ์ มีวิธีเดียวคือตัดทำสาวใหม่เลย เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหว่าน แตกใหม่มาเลยครับ แตกกอใหม่เลย วิธีการทำกล้วยสาวเนาะ ทำใหม่ เอาไว้มันก็ไม่งามครับ มันโดนแดดเผา 2 เดือน 3 เดือน เราก็จะทำอย่างเงี้ย ตัดแล้วให้มันออกมาใหม่ สะสมอาหารใหม่ เอาไว้ไม่กี่ต้น ต้นที่มันออกลูกมันก็ไม่สวยอย่างเงี้ยฮะ